ผู้จัดช่องสามปลื้มได้การ์ดจากหมากคิมในที่สุดทั้งคู่ก็มีวันนี้ เดินสายแจกการ์ดแต่งงานรอบสองกันแล้วล่ะค่ะสำหรับหมากปริญและคิมเบอร์ลี่ โดยงานวิวาห์ที่เมืองไทยนั้นจะถูกจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ โดยล่าสุดหมากและคิมนั้นก็ได้แจกการ์ดให้กับผู้จัดละครช่องสามอย่างจ๋ายศนี โดยคุณจ๋านั้นได้โพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า ในที่สุดก็มีวันนี้ เจ้าเด็กน้อยของพี่โตเป็นผู้ใหญ่และกำลังจะสร้างครอบครัว ดีใจกับหมากและคิมนะคะ ดีใจที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันแรกเลย เหมือนเดิมนะ ถึงไม่ได้อยู่ใกล้ๆก็อยู่ด้วยมาได้เสมอรัก สำหรับจ๋ายศนีนั้นเป็นผู้จัดละครเรื่องแรกของคิมเบอร์ลี่เลยล่ะค่ะ เมื่อครั้งที่เธอนั้นเล่นละครเรื่องธาราหิมาลัย แทบจะอดใจรอถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ อยากจะเห็นงานแต่งที่ไทยแล้วล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ